ฝังรากเทียมฟันหน้างบหลายแสนทำอย่างไร และเคสนี้เป็นเคสที่หมอประทับใจว่าสวยธรรมชาติมากๆ สวยแค่ไหนไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะ เคสนี้อยากเล่าให้ฟังนะครับว่าในการทำรากเทียมมานานๆเนี่ยบางเคสที่ หลายคนถามว่าเอ๊ะเคสเราทำได้ไหมเคสนี้ยากหรือเปล่านะครับเคสบางเคสที่คนไข้รู้สึกว่ายาก พี่หมอจะบอกว่าง่ายเอ้ยเป็นความสงสัย แต่เคสนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ยากนะครับคำว่ายากสำหรับพี่หมอคือการฝังรากเทียมลงไปในกระดูกให้ติดมีฟันเนี่ยมัน ไม่ได้ยาก แต่การจะทำรากเทียมอย่างไรให้ออกมาแล้วสวย ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีก ยิ่งเคสนี้มันมีความยากมากขึ้นคือเคสนี้เนี่ยคนไข้เป็นผู้หญิงนะครับ มีหน้าที่การงานที่แบบต้องพบปะสังคม อ้าวทุกคนก็เป็นแต่มันยากตรงไหน มันยากตรงนี้ครับ มันยากตรงที่รอยยิ้มของคนไข้เนี่ยเวลายิ้มเสร็จปุ๊บเราจะทำเคสนี้นะ คนไข้มาเนี่ยใส่ฟันปลอมมานะในฟันหน้านะครับ ทีนี้ ยิ้มปุ๊บเห็นเหงือกเลย เคสเนี้ยถือว่ายากมากนะครับ การจะทำให้รากเทียมมีขนาดอัตราส่วนของฟันกับเหงือกที่สัมพันธ์กันแล้วออกมาสวยยิ้มแล้วเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ต้องตอบว่าค่อนข้าง มีความข้อจำกัดค่อนข้างสูงในการทำรากเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ในทำรากเทียมในฟันหน้าเนี่ยยิ้มแล้วไม่ค่อยเห็นเหงือกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างง่าย แต่เคสนี้เนี่ยยิ้มปุ๊บเห็นเหงือกเต็มที่เลยนะครับ ทีนี้มาถึงในแผนการรักษาเนาะคนไข้มาเนี่ยไม่มีฟันหน้านะครับ มีฟันหลายซี่ที่เป็นหนองนะครับ เราก็ plan ก็คือที่จะถอนฟันออก ถอนฟันที่มีปัญหาออกนะครับ ส่วนฟันหน้าเนี่ยเราวางแผนดูฟันปลอมคนไข้กะระยะให้เรียบร้อยนะครับ หลายคนมาบอกว่าอยากจะทำฟันหน้าแบบทีๆชิดๆได้ไหมนี่เราก็วางแผนถอนฟันที่มีปัญหาออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝังรากเทียมไป แล้วก็อันนี้ก็ใส่ฟันเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าฟันหน้าเนี่ยพี่หมอไม่ได้ขึ้นเป็นซี่ๆนะครับ แต่จะขึ้นเป็นสะพาน เพราะว่าตัวสะพานเนี่ยมันสามารถ ปิดรอยปิดช่องอะไรได้หลายแบบนะครับ ก็บางเคสส่วนใหญ่ก็จะวางแผนแบบนี้ให้นะครับ ซึ่งออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ ก่อนทำก็หลายซี่มีปัญหาแล้วก็เคลียร์ออกให้เรียบร้อย ตอนนี้ทำเสร็จเดี๋ยวไปดูในปากกันเป็นยังไงนะครับ นะครับ จะเห็นนะครับว่าฟันหน้าตรงนี้อันนี้เป็นรากเทียมทั้งหมดเลย 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรากเทียม 1 2 3 นะครับ ในส่วนของฟันหลังเนี่ยเราแผนที่จะให้รับแรงเอียงซ้ายค่ะ เราแผนที่จะให้รับแรง โชคดีมากนะครับทำออกมาไม่ใช่โชคดีอ่ะ คือทำออกมาแล้วสวยแบบเนี่ยระยะฟันได้ ต้องขอบคุณคนไข้นะที่แบบไว้ใจเราแล้วก็เราบอกให้ทำอะไรคนไข้คือเชื่อแล้วก็ทำตามหมดเลยนะครับคือในตำแหน่งฟันหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเหงือกตรงเนี้ย มันก็คือเท่ากันนะครับมันมีซี่เก่าซี่หนึ่งตรงเนี้ยที่มันมีปัญหาเราก็ถอนออกหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะได้ระดับเหงือกที่ดีแล้วก็มีการปลูกกระดูกปลูกเหงือกออกมาที่แบบ เนี่ยออกมาแล้วสวยเลยนะครับเคสนี้จริงๆเวลายิ้มนะครับเวลาคนไข้ยิ้มเห็นเหงือกเยอะๆนะครับเนี่ย รอยต่อระหว่างฟันธรรมชาติกับ รอยต่อระหว่างฟันรากเทียมกับเหงือกเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะแต่พอเวลาเราทำเป็นแถบแบบนี้มันก็มีวิธีทำให้ออกมาสวยงามได้นะครับก็จะเห็นว่าระยะตรงนี้ออกมาชัดเจนแล้วก็สวยเนี่ยคือดูแทบจะไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าอย่างหมอฟันด้วยกันเนี่ยดูว่าเนี่ยอาจจะดูเป็นรากเทียมหรือเปล่าเราพอดูออกถ้าเป็นหมอฟันเนาะแต่อย่างคนไข้เนี่ยอาจจะดูไม่ออกอันนี้คือแอบภูมิใจว่าเคสนี้เนี่ยยิ้มเห็นเหงือกเยอะขนาดนี้ทำออกมาแล้วสวยเนี่ย ยากมากนะครับต้องขอบคุณคนไข้ที่ไว้ใจกันนะครับคนไข้ก็ประทับใจเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์คนไข้ด้วยเดี๋ยวไปฟังกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติพี่หมอไม่สัมภาษณ์แบบคนไข้เห็นหน้าจริงเนาะแต่เคสนี้แบบ
ค่ะ
ถามแล้วคนไข้บอกประทับใจมากแล้วก็แบบอยากเล่าให้ฟังจริงๆตอนแรกเป็นไงบ้างครับที่แบบ ที่ก่อนมาเจอพี่หมอ
ก็หาข้อมูลอยู่นานนะคะในเรื่องของที่อยากจะทำรากฟันเทียมค่ะเพราะว่าเราใส่ฟันปลอมแล้วก็สูญเสียมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บเงินได้สักพักหนึ่งก็เจอ
เก็บกัน อ่าฮะ
ใน YouTube อะค่ะหาข้อมูลแล้วก็ไปเจอ The Dent Clinic อะค่ะ
ครับ
ก็มีความสนใจแล้วก็เข้าไปหาใน Facebook ดูจากรีวิวหลายๆเคสอะค่ะพอมีความสนใจแล้วก็เดินทางมาแล้วก็มาปรึกษาจากคุณหมอเลยค่ะ
ตอนแรกอยากทำแค่ข้างหน้า
ใช่
แล้วก็ ตกใจไหมวันที่ผมวางแผนให้อ่ะมันมีต้องทำเพิ่มหลายจุด
ตกใจตอนแรกก็ตกใจอยู่ค่ะก็ไม่คิดว่าแบบจะเป็นเยอะขนาดนี้แต่ก็เพื่อสุขภาพของเราก็เลยยินดีทำ
นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆมันมีหลายซี่เนาะที่แบบโยกอยู่แล้วเราก็แบบ เราถอนออกเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
นี่เนาะวันนั้นวางแผนต้องถอนออกหลายซี่คนไข้ก็ตกใจนิดหน่อยแต่พอทำจริงก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ happy มาก
ใช่ไหม
<laughs> happy มากใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้กินอะไรอย่างที่เราแบบ
สิ่งที่อยากจะบอกคือส่วนใหญ่มาอยากทำแค่ฟันหน้าแต่พอเวลาเราเสนอฟันหลังเพื่อเอาไปเคี้ยวจริงๆเนี่ยคนไข้จะตกใจในครั้งแรกแต่พอผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นไงบ้าง
ใช่ โอเคมากเลยค่ะถือว่า
ถ้าไม่ทำอ่ะมันจะยังเคี้ยวไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าใช้ชีวิตได้ happy มาก
ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่แบบ ตอนเราเจอกันครั้งแรกเนี่ยพี่หมอพูดแม้เรื่องแบบฟันหน้าว่ามันมีรอยยิ้มยังไงแล้วต้อง
ๆค่ะ
รายละเอียดมันเยอะไหม
เยอะค่ะแต่ก็
หลายคนบอกมาถึงปุ๊บอยากทำเลย
อยากทำเลยใช่ตอนแรกกลับมาก็อยากทำเลยแต่พี่หมอก็พยายาม แนะนำว่าควรจะไปทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคค่ะ
นะ เคสนี้มีปลูกกระดูกด้วยแล้วก็วางแผนตอนแรกทุกคนก็จะสงสัยว่าถ้าเป็นฟันหน้าพอมีกระดูกไม่ปลูกได้ไหมแต่อย่างเงี้ยคือเราแนะนำให้ปลูกกระดูกด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็
หนักอยู่เนาะ
หนักอยู่แต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยมค่ะ
เพราะว่าเคสนี้เนี่ยคือคนไข้ยิ้มเห็น เหงือกเยอะถ้าเราแบบไม่ปลูกกระดูกเลย รูปร่าง contour ความส่วนเว้าโค้งของเหงือกเนี่ยมันจะไม่ค่อยธรรมชาติก็แนะนำว่าเคสนี้เป็นไปได้ที่จะฝังรากเทียมแต่ขอให้เสริมกระดูกแบบเยอะหน่อย
ค่ะ
ซึ่งก็เยอะจริงนะก็หนัก <laughs> หนักอยู่แล้ววันนั้น
หนักอยู่ค่ะ
หลังทำก็จะมีการบวมเพราะว่าเราปลูกเยอะจริง
บวมนิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวันนั้นทำพอสมควรแต่ result ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเคสนี้เนี่ยการทำฟันหน้ารากเทียมเนี่ยบางทีมันไม่ได้ยากถ้าไม่เห็นเหงือกแต่เคสนี้ต้องยิ้มแล้วเห็นเหงือกเนี่ยแต่พอยิ้มอย่างเงี้ยคือแบบคนไข้มั่นใจเราก็ดีใจเป็นยังไงบ้าง feedback หลังจากที่ทำเสร็จอ่านหนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าเคี้ยวแบบ happy
Happy
แล้วคนที่แบบ feedback ดูฟันเราแล้วเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกว่าโครงหน้าเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ใช่เขามีคนแซวว่าหน้าเปลี่ยนไปนะอะไรเงี้ยเหมือนสวยขึ้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่รู้นะ อ่าฮะ อ๋อ
<laughs> แอบแซว
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นความ ภูมิใจเลยอ่ะ
ใช่
นะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังคือการวางแผนทำรากเทียมเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าแค่จะมีฟันหรือทำตามที่คนไข้นั่นโดยส่วนตัวเป็นหมอเนี่ยบางที
ค่ะ
หนักใจนะเวลาที่แบบเจอครั้งแรกเราต้องบอกแผนเพิ่ม
ค่ะ
หรือทำในบางสิ่งที่คนไข้บางทีอาจจะไม่รู้สึกว่าจำเป็นแต่อย่างพี่หมอเองเนี่ยประสบการณ์เราทำคนไข้มาเยอะเนี่ยเรารู้ว่าถ้าเป็นคนไข้ผู้หญิงเนี่ยยังไงทำเสร็จอ่ะมันต้อง สวยขึ้น ซึ่งเวลาเราแนะนำอ่ะเราก็รู้สึกว่า แอบคิดนะว่าเฮ้ยแพงไปไหมเพิ่มไปหรือเปล่าแต่อย่างเนี้ย เรากัดฟันนะกัดฟันที่จะบอกในสิ่งที่มันจำเป็นและมันแพงขึ้นจริงแต่ว่าเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
happy เลย
happy มากค่ะ <laughs>
นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปตัดบทสรุปกัน ขอบคุณมากครับทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่พี่หมออยากจะเล่าในเคสนี้นะครับก็คือว่าการทำรากเทียมนะครับถ้าจะให้ประสบความสำเร็จนะครับมันต้องเชื่อใจกันทั้งคุณหมอและคนไข้อย่างบางเคสคนไข้เนี่ยพี่หมอเข้าใจว่ามีความต้องการที่จะทำแบบนั้นแบบนี้หรืองบประมาณที่จำกัดอันนี้พี่หมอเข้าใจเพียงแต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่พี่หมอ เสนอให้ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับทรัพยากรกระดูกที่คนไข้มีงบประมาณที่คนไข้มีระยะเวลาที่คนไข้ให้ รวมถึง ความตั้งใจบางทีการผ่าตัดอย่างที่บอกนะครับเคสนี้เนี่ยปลูกกระดูกเยอะมากเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะ offer ให้คนไข้ได้ให้ออกมาดีที่สุดเนาะซึ่งผลลัพธ์มันออกมาดีจริงๆนั่นหมายความว่ามันต้องอาศัยทั้งความพยายามทั้งหมอทั้งคนไข้ ที่จะฟันฝ่าข้อจำกัดในการทำรากฟันเทียมฟันหน้าให้มันออกมาสวยและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้เคสนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของพี่หมอเนาะที่ คนไข้เข้าใจ มั่นใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาคนไข้ก็แบบประทับใจแล้วก็มีแบบเหมือนกับว่าเพื่อนๆของคนไข้เนี่ยก็ชมว่าแบบสวยกว่า คือสวยกว่าฟันธรรมชาติอีกซึ่งเราก็แบบดีใจเนาะ โดยส่วนตัวนะครับมองว่าเคสนี้เนี่ยเป็น บททด3 4โดยส่วนตัวนะครับมองว่าเคสเนี้ยต้องขอบคุณคนไข้ที่ตั้งใจแล้วก็แบบออกมาแบบสวยจริงๆแล้วก็จากนี้ก็คือเราก็แค่ดูแลกันนะครับต่อไปเรื่อยๆก็คงฝากไว้ประมาณนี้การทำรากฟันเทียมนะครับจริงๆไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ทุกอย่างมันมีข้อจำกัดของมันอยากให้คนไข้เข้าใจทั้งคุณหมอและตัวคนไข้เองนะครับผลลัพธ์ที่ดีต้องแลกมากับความตั้งใจทั้งคุณหมอและคนไข้อาจจะหมายรวมถึงงบประมาณระยะเวลาและฝีไม้ลายมือของคุณหมอความอดทนของคนไข้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ